นอนฟังเขาบอกช่วยหลีก
เอางัวเจียน
เออ
มาจอดไว้บ้านเขากับที่
ฮะ น่ะ
รถขนมาแจ้งเอา
อ๋อนั่งนั่งนั่งอืม
มาให้ วันหยุด ต่อไปไปแจ้งที่นอกเลย
เรื่องลูกไก่เอาเนี่ย
ครับ เออ
ล่ะก็อันนั้น
เสียมุดจะมั่น
เออ
มันเสียอยู่ที่เสียมุดเล่นตัวนี้
เขาแรง
เออ
กินแจ้งเนี่ยกินแจ้งเนี่ยท่านว่าท่านว่าท่านว่ากินเราท่านจะเจ็บไปแจ้ง
ว่า
ขึ้นใช้เทียนก่อน
อืม
ได้อยู่หน่อยนึง
ว่า
ว่าสัตว์บ้าน
ฮะ
ได้อยู่หน่อยนึง
นี่ บอกแจ้งกันโอ้ยมันจริงมันงามนะ
มันโตได้อยู่เดี๋ยวมันโตเอาเต็มเลยมันโตอัดไปเลย
ผ่านมาได้บอกแจ้งโอ้ยใจเลยเนาะ อันนั้นเจียน
เจ็ด
จะไปได้เนาะอยากจะบอกแจ้งมันหนักแข้งมันจะหัก
มันนักทั้งว่าหรอก
มาเลยก็ ไปบอกแจ้งแค่ว่าพันเรื่องมันสองโค้งไม่เขาเอามาที่รุนแรงแค่นี้ว่า
อืม
ที่หมดได้น้องหมดอยู่เลยน้องเที่ยวไข่เลย
อืม อืม
ก็บอกอีแค่นไป
ว่า ไม่ใช่ถึงในเขาบ่เราประเทศนี้เลข 17กับ 16
ไก่ไม่จะให้เสียชื่อ
ฮะ
50 เลย
ให้เสียชื่อ
เทียนซื้อ
เพียนถึงหลาย 500 ถึง50
เทียนเท่าไหร่
500เลย หรือพันหนึ่งโมโห
อืมเป็นพัน ครับว่าเป็นพัน โอ้ก็แสดงว่าถือคักอยู่เลยเนาะพ่อใหญ่
ว่าก็ว่าขัด
ก็คักเติบอยู่แล้วเต็มล่ำแล้วเต็มล่ำแล้ว
โอ้ยก็ว่า ไอ้ช่างยังแค่มันถามมาพ่อผันเลยพ่อโอ้กูผันดิ
ฝันดีแห้งวันนี้
ผันดิ ผันเนี่ยผันมาเอาง่วงมาผูกไว้ใจเมื่อมันก็เข้าใจ
อืม อืม อืม
ว่า ยังกูแทบจะซื้อเลย
บ่
กับผันแต่ยังมาเจ้าสามมือมันจะให้
ฝันดีสามมือซ้อนเลย
บอกสามมือ มันบ่ได้ที่ไม่นอนบ่หลับไป
อ๋อ
พอใจคำมากก็ จนแจ้ง
อืม
บ่หลับไป
อืม
มานี่ก็อีกมือที่สองก็ จนแจ้งก็บ่ได้เลย
อืมอืมอืม
ก็เสียงมึงเรียกน้ำได้บัดนี่
อืม
ก็บ่เลยมือที่สามบัดนี่มัน
อืม
เสียบไปเข้าเดียว
อืม
มาก็เลยผันว่าไอ้ บ้าขันเทวานอนขันเทวาโดนพูดขันว่าเครื่องสมองนั่น ทับเดียวเลย
อืม
ไม่ก็ว่าโอ้ผันว่าเดี๋ยวง่วอันนั้น ง่วงมาผูกไว้รอข้างเฮียน
อืม
เอาผูกรอข้างเฮียนบ้านนี้ก็ไอ้นอนไปทับเดียว
อืม
มันก็ผันว่าไอ้ เอาอันนั้น ง่วเกี้ยอะไรง่วคุ้ยมาอันนั้นถึงมาพากันมาบ้านเอาเกี้ยอะไรยังมาบ้าน
อืมอืม
บ้านนี้ก็ไอ้ เขาก็อันนั้นขี่รถไปยับบักขนบักแจ้งมาให้บ้านนี้
อืม
ขนบักแจ้งมาให้กับท่านเลยก็อันนั้นเป็นคนเกิดบักแจ้งใช้ในเกี้ยน
อืม
กับพ่อไงว่ากับพ่อแหวงกันเป็นไหวมันกับ
อืม
พาบักแจ้งนะ
อืมอืม
พาบักแจ้งกิน
อืม
อันนั้นกินเขาเนี่ยอันนั้นพ่อไงว่าว่าใช่
อืม
พ่อแหวง กินท่านนั้นไม่หน่อยเนี่ยว่าท่านนี่บ่ท่านนี่เก็บบักแจ้งก่อนใช้รถก่อนบ่ใช่
อืม
มากันไปมีแต่หน่วยงามๆบัดนี่โอ้ยมีแต่งามอะไรก็เจ๊ใจป้าเห็นใจเลยเนาะ
อืมตัวงาม ครับ
จะเสียมาได้เนาะอยากจะเจ็ดหักกว่าแต่
อืม
มันหนัก
คือได้ของหลายโพด
หลายที่ก็เต้นเกียนยังมา
เออ
ว่าเสีย เช่นเสียมาเลยบ่เนาะคือว่าอยู่
อืม
มาเนี่ยครับ เลยมาอันนั้น เป็นขึ้นยังมันใช่มากกับมาบอกปุ๊บมูเขาเจ้เองมาตีมึงเลยฉัน
บุกงูบอกเลขอ๋อ
มาเบิ่งเลขบ้านนี้ก็แม่บักป้ามันอันนั้นมันก็ไปวัดแต่ในเช่นก็พากันไปวัดแต่มันบ่บ้าบายกับมาปรึกษากัน
อืม
ว่าอันนั้น บอกเอ้ยบ้านนี้จะถามมาแม่บักป้ามาอันนั้นแม่ป้ามึงมาเกลียดยังไงวะ เรื่องถามมันนะ
อืม
มันว่ามาข่อยกับมาหาสองนะเพราะไงมันว่าใช่ไงกับ
อืม
รักที่ชื่อเรียกยังเนาะก็เห็นแต่เลขที่ ไอ้ในโลกเอาส่วนไหนแล้วที่ได้วะ
อืม
ในโลกที่เราใช่แล้วว่าไง ว่าก็บอกอีเช่นนะ มานี่ มันก็ว่าพอดี อันนั้น จะคือเรียกมาซื้อน้ำมันนะมันก็ว่า
อืมอืม
นะท่านนี่ก็ว่า171มันก็ว่าอันนั้น ไอ้17นะมันซื้อกันไว้อยากซื้อเลขมาซื้อน้ำมัน
อืม
มาในท่านนี่ก็ ไม่ซื้อมาเลยแล้วคนตาบอดเนาะ
อืมอืม
ถามมาอันนั้น เมียคุกก็ลงมาบ่มันมาแทนมาบ้านนี้ก็ มันก็ เรียนน้ำมันเจ้ามันก็จะอันนั้นแล้วเรื่องก็ขึ้นมันน้ำเรื่อยเนาะมันก็ ที่สวยน้ำเรื่อยที่บ้าน ตอนเด็กถามมันอีกว่าอันนี้มึงไปซื้อเลขบ้านหรือบ่
อืม
ซื้อแล้วมันว่าไปซื้อน้ำไผ่นั่นซื้อน้ำ แล้วมันก็เล่นกันนี่แล้วไปละบ้านนี้
อืม
คนก็บ่ใคร ซื้อไปไหน เพราะว่าอันนั้นเขาก็ถามนี่เขาถามหนูเด้
อืมอืม
ถามก็ บอกเขาอยู่ อันนั้น ในเหมย อันนั้นบ้านของมัน มาถามว่าไงอันนั้นเรื่องเงินจะเจอล่ะ171เด้อก็บอกเขาว่านี่ก็เมียมันกิ๊ก อันนั้นบ้านของมันก็ถาม พอไปไงเรียกยัง ไฟในแบบเล็กใหญ่ล่ะ ก็ว่า171เขาบอกให้แกเขาซื้อบ่ซื้อแล้ว เขาก็ต้องอันนั้นห่วงนั่นมันคนมันจะ อันนั้น แล้วคนก็ได้ลำนั่น มันก็ไอ้ มันก็หลายคนเขาก็มาบอกประธานนั่นท่านนี่แน่ก็เลยว่าจะท่านนั่น
เรื่องนี่เลย บัด
เขียนไหน
ตองวดที่ยังฝันที่ยังตองวดนี่
บ่พันอย่างมามันนอนบ่หลับ เมื่อคืนถอดแจกไหมแกเมื่อคืนถอดแจกมันนอนบ่หลับ
บ่
เอ้ยก็คือน้ำลูกลำ
คิดน้ำลูกน้ำ
คือน้ำคนตายน้ำ
คนตายเรียกฝาโลงว่าสิเตะดากซะบ่
บ่ได้ว่าน้ำผาโลกผาหยังบ่ได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่ง ไผก็ไม่ถามว่าขนาดมันบ่ แม่อีวันมามันกล้าทำนะคนก็สิซื้อใหญ่ยาอยู่หรอกมาหา บ่รับเลย
สาวใหญ่ที่คนมาบ่หรอก บ่
เทียบว่าพันนี่มันก็เทียบมันนิดเดียวเสียเอง มาบอก แล้วก็เทียบมันนิดเดียวมาบอกก็เท่านั้นเอง
บ่ เสียบนิดเดียว
เทียบนิดเดียว
เขามาบอกเลย
คือว่ามันสิล้น มันก็บ่พอครึ่งชั่วโมงบ่พอ10 นาทีสำนะเทียบมันนิดเดียวมันมา
เขามีคนมาบอกเลยกระซิบเลยบอกกระซิบใส่หูเลยบอก
จากนั้นก็ผันก็บ่มีคนมาบอกกัน ก็มาผันมาให้ อันนั้นได้งัวมาผูกไว้ เราเฮียน ผันอันเงียบเงียบก็ผันว่าอันนั้น ไอ้งัวคุ้ยมาบ้านเขาเพี้ยน มาจอดไป คนอันนั้น นั่นก็เขาขี่รถขนมาแจ้งมาให้ก็บ่ฮู้ว่าเขาสิขนมาให้เนาะเขาก็ขี่รถมาจอด ไปติดกับเพี้ยน บ้านเขาว่าแจ้งมาให้เขาว่า เอาให้ก็ช่วยไหนก็ว่าดีแล้วเนาะ
ก็ดีแล้ว
เขาแจ้งมาให้บ้าน ไม่น้อย มันเห็นบักแจ้งน้อยๆมันก็มาพา กับพญาวาดก็ได้ว่ากินน้ำเขาก็พออย่างกินน้ำ กินบักแจ้งเด้อกินบักแจ้งเด้อท่านเสียว บักแจ้งถึงแจ้งก่อน
ลงดินให้ลูกหลานก่อนบ่ตองวดเขียนให้เพิ่นคักๆก่อนเป็นหยังเขียนให้แน่
เขียนให้หลานเบิ่ง
เขียนให้เบิ่งก่อนฝันจะค่อยเขียนใหม่ตอนนี้คือมาแล้ว
จักสิว่า
อย่าสิทธิ์นะ เขียนตัวใดก็ออกตัวนั้นนะก็สิเบิ่งอยากเบิ่งอะนะ
โอ้จังว่าอยากเบิ่งบ่
ครับผม ไม้กายสิทธิ์ไม้ตัวนี้มันเขียนลงดินเท่าไหร่มันออกขนาดนั้นก็เลยอยากเบิ่งอะนะธรรมดาได้ไม้กายสิทธิ์ตัวนี้ เนาะ ลองเบิ่งก่อนนะไม้กายสิทธิ์
เขียนไม้งอน
ฮ้อนว่ะ เอาไม้กายสิทธิ์หลับตานึกเบิ่งเอา
หลับตาพี่เบิ่งล่ะ
หลับตาเบิ่ง
เขียนเอาเองโอ้โหเลย
ตัวใดน้อยเนาะ ไม้กายสิทธิ์ไม้กายสิทธิ์
หลายตัวเลย
คิด
มาบ่ต้องเขียนแล้วก็คือ บอกก็ที่สำนวนที่เนาะ
อ่ะได้ขนาดบอกซื้อๆก็ได้เอา ตองวดก่อน
มาก็คือก็อันนั้น
สี่
ว่าสามสี่แล้วที่
นะ
สามสามสี่สี่ว่ะ
สามซื่อ
คือว่า คนสามคนแต่ว่าคนในคนนอกมันกัน หลุดกัน
ๆครับ
สองคนก็รู้แหละแต่ว่าคนในคนหนึ่ง
ครับ
ตัวสองมาให้ว่าสามสี่เอาเป็นหมด
สามสามสี่สี่ว่า
ให้สามซื่อๆก่อนต่องวด
สามสามสี่สี่
สามซื่อๆเนาะ
สาม
ซ้ำนี่ก็อ่ะเดี๋ยวมือไก
สามสาม สามสี่สี่
ให้สามซื่อ
สามสามสี่สี่
ๆครับผม
นั่นสินางอ่ะ
ครับ
มันถึงง่ายแกจับแขนมันลงมา
ครับ อ๋อครับ
จับแขนคนไงคนดอกบ่ได้จับแขนคนหน่อยหรอก
ครับ
แต่มันกับคนสามคน
ไม่ได้เขียนไม่เขียนไม่ให้
ครับ
ใช่นั่นแหละ
ไม่บอกไม่เขียน
ให้เท่านี้แหละเอาอยากฟังบ่
ให้ฉันนี่ให้สามสี่สี่เด้อ
อยากฟังเอาอยากฟังเพิ่นว่าอยากฟังเนี่ยอยากฟังคนมาหลายล่ะอยากฟัง
บอกมานั่งปั้นเจ้าคนเดียวนี่
หนึ่งสองสามสี่ยายแอน
ได้ยันได้ยันได้ยัน
ฮะ
สี่คน
ได้ยัน
แม่ล่ะมันนั่งเฝ้าอยู่อันก็บ่ได้ยิน
เออมานั่งเฝ้าอยู่นี่
ก็บอกแล้วก็บอกแล้วไป
เอาบอกแล้วเนี่ยบอกแล้วเนี่ย
เออ
ฮะ
ไปก็ว่าไม่แล้วเนาะ
ยายยันยายยัน
แอนน่ะ
ยายแอน
บ่
เออ
แม่บักหนวก
แมวงวกแมวงวก
บอกแล้วเนี่ย
อยากบ่
เออ
แมวขนละ
เรียกว่า
อืม
สามสี่สี่
ถามซื่อๆ
เอ้ยจับคน พูดสามคนแล้วจับแขนมาหนึ่งลงมามันก็ลงมานั่งปั้นนั่นล่ะ
อืม
เดี๋ยวว่า31เด้อ
เขียนหยัง
ให้สามซื่อ
เด้อสามสี่จับแขนหนึ่งเด้อ
สามสี่สี่
ๆอืม
ว่าจับแขนคนไงแล้ว
อืม
เมื่อนั้นก็ไอ้ก็ลงมานำกัน
ครับ
ไม่คิดมันถือลงเพื่อถือเขียนหรอวะ
เขียนให้หยัง
อืม
เฮ้ยให้ถือหมด
ฮะ
มามันอยู่ในเหือดจับแขนมันลงมา
จับแขนซื่อๆแต่ว่าก็ให้สามซื่อๆก่อน
ให้สามสี่สี่ก่อนจับแขนลงมา
อ่ะอ่ะ ครับ ให้สามซื่อๆเออ
มา
อืมโอเคสามซื่อๆอืม
สามสี่สี่
นาทีเดียวเลย
อืม
โอ้โหแล้วกูหาไปอย่างนี้
อันนั้น เดี๋ยวก็ซื้อก็เสียงเบิ่ง
ครับ
เดี๋ยวขันมันพันที่จะซื้อเด้อ
ครับผมครับผม
คือก็เคยบอกละ
ครับสามซื่อ
ขันมันต้อง
31 3 4กำแขน 31
มันก็สิ
ๆฮะอีหยังก็
31 31กำแขนเนี่ย31นี่
31 อ๋อ
แปลปัญหาได้
แต่ให้31
31
โอเคโอเคเพิ่นว่า31ได้พ่อใหญ่